โรงเรียนบ้านบางจาก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต 1 การประเมินผลงานที่เกิดจากการดำเนินงาน โครงการปลูกพลังบวก สร้างจิตสำนึกภูมิคุ้มกัน ปัจจัยเสี่ยง เหล้า บุหรี่ สำหรับเด็กปฐมวัย เป็นสถานศึกษาต้นแบบเพื่อแหล่งเรียนรู้ ข้อมูลทั่วไปของสถานศึกษาที่ตั้งหมู่ที่ 5 ตำบลชุมโค อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต 1 ปัจจุบันเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนนักเรียนทั้งหมด 209 คน บุคลากรของสถานศึกษาจำนวน 18 คน ภายใต้การบริหารงานโดย นางกนกพิษมากผล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบางจาก
สำหรับการดำเนินงานของกิจกรรมโครงการปลูกพลังบวกนักเรียนปฐมวัยของโรงเรียนบ้านบางจากอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรนะคะ หลังจากที่ผู้บริหารและคุณครูปฐมวัยสองท่านได้เข้าร่วมอบรมที่โรงเรียนวัดสุวรรณนิมิตรเราเห็นว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจก็เลยนำมาปฏิบัตินะคะ โดยมีการประชุมกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง นักเรียนรวมถึงคุณครูทุกท่านนะคะ ในการดำเนินการจัดกิจกรรมครั้งนี้ขึ้นมานะคะ ก็เราก็จัดกิจกรรมครั้งนี้โดยการได้ความร่วมมือจากผู้ปกครองจัดแผนต่างๆนะคะ ให้เหมาะสมกับบริบทของสภาพชุมชนด้วยนะคะ หลังจากที่ดำเนินการเสร็จแล้วเราก็ใช้นำแผนนั้นมาใช้โดยการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะคะเนื่องในสภาวะโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะคะ เราก็เลยใช้วิธีการเรียนการสอนแบบออนไลน์ในช่วงแรกนะคะ เราก็ใช้วิธีการกำกับนิเทศติดตามโดยการเข้าไปสังเกตในห้องเรียนออนไลน์ของนักเรียนนะคะ ก็พบว่าผู้ปกครองและนักเรียนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี หลังจากนั้นนะคะ เราได้เปิดเรียนออนไซต์นักเรียนก็ได้มาทำกิจกรรมที่โรงเรียน ผลปรากฏว่าจากการนิเทศกำกับติดตาม นักเรียนมีความสนุกสนานให้ความร่วมมือดีกับกิจกรรมทำให้กิจกรรมมีความครึกครื้นและสำเร็จสมบูรณ์ได้ด้วยดีนะคะ โดยการขับเคลื่อนของคุณครูปฐมวัย และนักเรียนเป็นผู้ให้ความร่วมมือรวมถึงผู้ปกครองด้วยนะคะทำให้หลังจากที่เราจัดกิจกรรมทั้งหมดนะคะทำให้กิจกรรมปลูกพลังบวกของเราเนี่ยประสบความสำเร็จ และสิ่งที่เราค้นพบได้ก็คือนักเรียนมีพัฒนาการดีทั้ง 4 ด้านดีขึ้นนะคะ ตามลำดับ ถือว่าเราเชื่อว่านักเรียนจะมีความสามารถด้าน พัฒนาการทั้ง 4 ด้านได้ เนื่องจากมีความสามารถในเรื่องของการดูแลจัดการบริหารในส่วนของ อารมณ์ สังคมและจิตใจได้ดีนะคะ เนื่องจากคิดว่าครอบครัวที่อบอุ่นย่อมสร้างพื้นฐานเยาวชนที่ดีให้กับสังคมได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
การดำเนินงานตามโครงการปลูกพลังบวกเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันปัจจัยเสี่ยงเหล้าบุหรี่สำหรับเด็กปฐมวัย องค์ประกอบที่ 1 คุณภาพเด็ก 1.1 การตระหนักรู้และเห็นคุณค่าของตนเองและผู้อื่น โรงเรียนบ้านบางจากได้มีการจัดทำแผนบูรณาการเพื่อสอดแทรกเรื่องเหล้าบุหรี่โดยการจัดการเรียนการสอนให้เกิดพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน มีการฝึกให้เด็กแสดงความคิดเห็นขณะทำกิจกรรม บอกความชอบและความสำคัญของตนเองในการทำกิจกรรมได้ และแสดงอารมณ์ได้เหมาะสมกับสถานการณ์ 1.2 การวิเคราะห์ ตัดสินใจและแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ เด็กประถมวัยโรงเรียนบ้านบางจาก ผ่านการประเมินพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน โดยเด็กสามารถบอกลักษณะส่วนประกอบของสิ่งของต่างๆ จากการใช้ประสาทสัมผัส สามารถเชื่อมโยง สาเหตุ และผลที่เกิดในเหตุการณ์ 1.3 การจัดการอารมณ์และความเครียด ครูผู้สอนได้มีแนวจัดการเรียนการสอนด้วยการพูดคุยกับเด็กในเรื่องความรู้สึกจากเหตุการณ์ต่างๆ เพื่อให้เด็กได้แสดงความรู้สึกที่เหมาะสมกับสถานการณ์ มีการควบคุมอารมณ์ตนเองได้ ระงับความโกรธได้ไม่แสดงอาการก้าวร้าว สนใจมีความสุขและแสดงออกท่าทางประกอบเพลงจังหวะและดนตรีเป็นต้น 1.4 การสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น
อ้าว อ้าว ได้
โรงเรียนบ้านบางจากได้มีการจัดกิจกรรมที่สอดคล้องกับแผนการจัดประสบการณ์ มีการบันทึกหลังแผนการจัดกิจกรรม และการบันทึกการสังเกตพฤติกรรมรายบุคคล พบว่าเด็กมีการแสดงความรักเพื่อน โดยการแบ่งของเล่นของใช้ มีการเล่นกับเพื่อนอย่างมีเป้าหมาย รู้จักการประนีประนอม และแก้ปัญหาโดยการไม่ใช้ความรุนแรง มีการกล่าวทักทายครูด้วยคำว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ยิ้มและทักทายบุคคลที่คุ้นเคยได้อย่างเหมาะสมกับประสบการณ์และสถาน องค์ประกอบที่ 2 การจัดประสบการณ์ปลูกพลังบวก 2.1 มีการวางแผนนำชุดกิจกรรมปลูกพลังบวกไปบูรณาการกับหน่วยการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านบางจากมีการประชุมวางแผน เพื่อนำชุดกิจกรรมปลูกพลังบวกไปบูรณาการกับกิจกรรมหลักทั้ง 6 กิจกรรม และได้มีการจัดทำกำหนดการสอนแบบบูรณาการรายปี มีแผนการจัดกิจกรรมปลูกพลังบวกแบบบูรณาการในหน่วยการเรียนรู้ หรือแบบสอดแทรกกิจกรรมหลักประจำวัน และได้ให้พ่อแม่ผู้ปกครองและชุมชนมีส่วนร่วมการวางแผนการจัดกิจกรรม 2.2 มีการใช้สื่อ วัสดุ อุปกรณ์ แหล่งเรียนรู้ และภูมิปัญญาในการจัดกิจกรรม โรงเรียนบ้านบางจากได้มีการวางแผนการผลิตสื่อ จัดหาสื่อที่หลากหลาย สอดคล้องกับชุดกิจกรรม ครูใช้สื่อ อุปกรณ์ สื่อเทคโนโลยีที่เหมาะสม สอดคล้องกับแผนการจัดกิจกรรม ใช้แหล่งเรียนรู้ในห้องเรียนและนอกห้องเรียนได้อย่างเหมาะสม 2.3 จัดกิจกรรมปลูกพลังบวกตามแผนการจัดกิจกรรมเหล้าบุหรี่ได้ครบทุกกิจกรรม โรงเรียนบ้านบางจากดำเนินการจัดกิจกรรมตามแผนได้ไม่น้อยกว่า80%และมีการจัดกิจกรรมตามแผนกิจกรรมปลูกพลังบวกครบทุกห้องเรียน 2.4 โรงเรียนบ้านบางจากได้มีการประเมินพัฒนาการตามจุดประสงค์ของแผนการจัดการกิจกรรม บันทึกผลการประเมิน และนำผลการประเมินมาใช้พัฒนาคุณภาพเด็กปฐมวัย 2.5 โรงเรียนบ้านบางจากได้มีการจัดสภาพแวดล้อมและบรรยากาศที่เอื้อต่อการจัดกิจกรรมปลูกพลังบวกของเด็กประถมวัย 2.6 โรงเรียนบ้านบางจากได้มีการรายงานผลการจัดกิจกรรมปลูกพลังบวก และมีการเผยแพร่ให้ผู้ปกครองและผู้ที่เกี่ยวข้องทราบ องค์ประกอบที่ 3 การบริหารจัดการสถานศึกษา 3.1 โรงเรียนบ้านบางจากมีการวางแผนการดำเนินงาน โครงการปลูกพลังบวกเพื่อสร้างจิตสำนึกภูมิคุ้มกันปัจจัยเสี่ยงเหล้าบุหรี่สำหรับเด็กปฐมวัย 3.2 โรงเรียนบ้านบางจากมีการดำเนินกิจกรรมตามโครงการได้80%ขึ้นไป มีการประเมินผลรายงานผลการดำเนินงานเมื่อสิ้นสุดโครงการ 3.3 โรงเรียนบ้านบางจากได้รับการสนับสนุนงบประมาณ สื่อ อุปกรณ์ การจัดสภาพแวดล้อม และความปลอดภัยในการจัดกิจกรรม 3.4 โรงเรียนบ้านบางจากมีแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา สนับสนุนโครงการปลูกพลังบวก 3.4 โรงเรียนบ้านบางจากมีการนิเทศ ติดตามผลประจำปี มีเครื่องมือในการนิเทศ ติดตามผลการดำเนินงานปลูกพลังบวก 3.6 โรงเรียนบ้านบางจากมีแผนการจัดกิจกรรม ชุมชน แหล่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ในสถานศึกษาสัปดาห์ละ 3 ชั่วโมง มีการจัดกิจกรรมชุมชน แหล่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพได้ร้อยละ 80 ขึ้นไป ตามแผนที่กำหนดไว้ 3.7 โรงเรียนบ้านบางจากมีการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ชุมชน องค์กร และหน่วยงานให้มีความร่วมมือในโครงการปลูกพลังบวก 3.8 โรงเรียนบ้านบางจากมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์โครงการปลูกพลังบวกให้ผู้ปกครองทราบ ผ่านการประชุมและมีการประชาสัมพันธ์โครงการให้ชุมชน หน่วยงาน องค์กรต่างๆ ทราบเป็นระยะ องค์ประกอบที่ 4 การมีส่วนร่วมของผู้ปกครองและชุมชน โดยประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองและชุมชนในการจัดกิจกรรม
สวัสดีครับ ผมนายเอกวิทย์สัจธรรมผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 5 บ้านบางจากนะครับตำบลชุมโคอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร และในฐานะ กรรมการโรงเรียนบ้านบางจาก นะครับ ก็ ซึ่งทางผมและชาวบ้าน หมู่บ้านบางจากนะครับ ก็ได้ให้ความร่วมมือและให้การสนับสนุน กับทางโรงเรียนบ้านบางจาก นะครับ มาโดยตลอด ในส่วนของคณะครู โรงเรียนบ้านบางจากก็เช่นกันครับ ก็ ทั้งผอ.ทั้งครูทั้งนักเรียนนะครับ ก็ให้ความช่วยเหลือและความร่วมมือกับหมู่บ้าน นะครับ ไม่ว่าผมจะมีกิจกรรมใด ๆ ก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมจิตอาสา นะครับคณะครูก็จะเอานักเรียน มาช่วยทำกิจกรรมนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วย นะครับในส่วนของโรงเรียนนะครับก็มีการจัดกิจกรรมหลายๆโครงการ นะครับ ซึ่งเป็นโครงการที่ดีและก็มีประโยชน์นะครับตัวอย่างเช่นที่ กำลังจะดำเนินการอยู่นี้นะครับ คือโครงการปลูกพลังบวกซึ่งเป็นโครงการ ที่จัด เป็นกิจกรรมที่ จัดกับให้กับเด็กนักเรียนอนุบาล โรงเรียนบ้านบางจากนะครับ คือโครงการนี้จะเน้นไปที่พิษภัยของยาเสพติดนะครับเหล้า บุหรี่ นะครับ ก็เป็นโครงการที่ดีครับได้ เน้นย้ำ ปลูกฝัง ให้กับเด็กนักเรียนตั้งแต่ตอนเล็กๆนะครับ เมื่อเขาเติบใหญ่ขึ้นมาเขาจะได้ มีความซึมซับในเรื่องยาเสพติดอยู่บ้างแล้ว นะครับ และในโครงการนี้ก็สอดคล้องกับวาระของหมู่บ้าน ที่ผมได้มีการประชุมหมู่บ้านแต่ละครั้ง ผมก็จะเน้นไปยังพิษภัยของยาเสพติดนะครับว่าให้ พ่อแม่ผู้ปกครองช่วยสอดส่องดูแลบุตรหลานของท่านหากมีพฤติกรรมที่ ไม่ค่อยเหมาะสมนะครับหรือว่าบุตรหลานของท่านมีพฤติกรรม แปลกๆไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ทางผมก็ต้องขอความร่วมมือจากผู้ปกครอง นะครับให้ช่วยกันสอดส่องดูแล นะครับ ก็สุดท้ายนี้ ผมขอเน้นย้ำอีกครั้งว่าโครงการปลูกพลังบวกนะครับเป็นโครงการที่ดีมีประโยชน์นะครับและผม และ คณะกรรมการหมู่บ้านและชาวบ้านก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือ นะครับ กับโครงการของโรงเรียน ที่กำลังดำเนินการนะครับ ด้วยความเต็มใจขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
4.1 โรงเรียนบ้านบางจากมีส่วนร่วมในการวางแผนการจัดกิจกรรมปลูกพลังบวกร่วมกับครูผู้สอน 4.2 โรงเรียนบ้านบางจากมีการจัดกิจกรรมปลูกพลังบวกสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองให้กับบุตรหลานที่บ้านและร่วมจัดกิจกรรมกับสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวรัตดาวัน วงศ์ชัยค่ะ เป็นผู้ปกครองน้องพีชเด็กชายพัชระพรหมทองแก้ว ชั้นอนุบาล2โรงเรียนบ้านบางจากค่ะ จากการที่โรงเรียนได้มีการสอนปลูกฝังไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด เหล้าบุหรี่และอบายมุขต่างๆ ซึ่งตัวน้องพีชเองมีความเข้าใจเป็นอย่างดีค่ะ ถึงโทษ ของ ยาเสพติด และอบายมุขต่างๆ และคุณพ่อคุณแม่เอง ก็มีกิจกรรมยามว่างให้น้องทำอยู่สม่ำเสมอค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเขียนพยัญชนะต่างๆ ตัวเลข วาดภาพ ระบายสี ซึ่งเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ค่ะ ทั้งนี้และทั้งนั้นก็ขอขอบคุณทางโรงเรียนและคุณครูที่ให้ความรู้แก่น้องเป็นอย่างดีนะคะ ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
น้องเหนือไปโรงเรียนคุณครูสอนให้ทำอะไรลูก
ให้ระบายสี
ให้ระบายสีสอนเรื่องการดื่มเหล้าสูบบุหรี่ใช่น้องเหนือก็กลับมาเล่าให้
ดื่มเหล้ากับสูบบุหรี่
พ่อกับแม่ฟังว่าการดื่มเหล้าสูบบุหรี่มันไม่ดีใช่ไหมครับ
ใช่ ก็เหม็น
เหม็นด้วยแล้วก็ไม่อยากให้พ่อแม่ดื่มเหล้าสูบบุหรี่ใช่ป่ะลูก
ใช่
ใช่แม่ก็ว่าการที่คุณครูได้สอนเสริมในเรื่องแบบนี้ก็จะทำให้ เด็ก
นักเรียน
ให้นักเรียนได้เข้าใจถึงโทษของการดื่มเหล้าสูบบุหรี่
สูบบุหรี่
ใช่ ผู้ปกครองที่อยู่ที่บ้าน ก็ ถ้าไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ไม่ดื่มเหล้าสูบบุหรี่ก็จะเป็นแบบอย่างให้กับลูกแล้วก็ไม่เสียสุขภาพใช่ไหมลูก
ใช่
ใช่แล้วก็มีเวลาว่างให้กับลูกมากขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่จะได้เล่นกับน้องเหนือ
ใช่แล้วก็ อะไรนะลูก การอะไรนะ
การดื่มเหล้ากับสูบบุหรี่มันไม่ดี
ใช่จะทำให้ทำไมนะ
ทำให้ ปอด
ปอดไม่ดีใช่ไหม
ใช่
ใช่แล้วก็ ทำให้เสียสุขภาพใช่ไหมลูก
ทำให้เสียสุขภาพด้วย
ครับ
4.3 โรงเรียนบ้านบางจากมีการดำเนินงานโดยผู้ปกครองให้ความร่วมมือกับครูประจำชั้นในการประเมินพัฒนาการเด็กและการแก้ไขพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของเด็กและการส่งเสริมพัฒนาการเด็ก 4.4 โรงเรียนบ้านบางจากให้การสนับสนุนการจัดกิจกรรมปลูกพลังบวกกับสถานศึกษา 4.5 โรงเรียนบ้านบางจากได้ดำเนินงานโดยเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กปฐมวัยในการป้องกันปัจจัยเสี่ยง ขอขอบคุณ กระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต1 เครือข่ายองค์กรงดเหล้า และสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ